เอามาให้หนูด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มารดน้ำบ้านป้าอ้วนนะคะ ใครเนาะมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี ไปเราไปเปิดน้ำกันก่อน รดน้ำก่อนนะ รดน้ำต้นมะกรูดมะนาวก่อนค่ะ โอ้โห
มะม่วงมัน แม่ดากินมะม่วง
กินเลย
กินเลย
โอ้ก็เป็นแต่แซ่บอยู่เลยล่ะเนาะ
กินนี่
มันบ่
มัน
มีส้มบ่
เปรี้ยวนิดๆ เปรี้ยวนิดนึง
ขออันนึง
มะม่วงยั่วๆจ้า
อือหืออร่อยจริง
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อย
ขออีกอันนึง
เอาเลยแม่
เอาแล้วอันนึง
จากอันก็ได้
ไม่ต้องจิ้ม มันก็แซ่บเลยเนาะไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
อืม
ว้าวน้ำลายแตก
<laughs>
อันเด้อคันอยากได้มะม่วงส้ม มะม่วงเปรี้ยว
อยู่ไหน
อยู่ในป่า
มะม่วงป่าบ่
ไปไหม อืมไปไหมจะพาไปเก็บ
ลายบ่
หลายเต็มต้นเลยสองต้นพูนนะ
อืม
ให้แพ้วขึ้นเด้อ
<laughs> มีไม้ต่อยป่ะแม่
ได้
ไป เดี๋ยว ถ้าจะเจองงๆป่ะ
ยังยังไม่ได้ไปตอนนี้รดน้ำก่อน
เออแม่รดน้ำแล้วกัน
อืมรดน้ำก่อน
ก็ดีป่ะค่ะแม่เป็นตายไปเอที่ข้าวป้า
อืม รดน้ำก่อนว้าวต่อยอดแล้วนี่
เอาต้นผมนะ
หืม
ต้นผม
มะกรูดแล้วก็มะนาว อันนี้ก็ต้นนาค ต้นทองต้นเงินไม้มงคล อันนี้ต้นต้นทองกำลังออกดอกเต็มต้นเลย ไม่น่าละทองมันราคาขึ้นสูงเนาะ <coughs> ทองกำลังมาแรง ต้นนาคก็กำลังงาม ต้นขนุน มะม่วงมันอร่อยดี ต้นกะเพราติดอยู่ต้นหนึ่ง โหระพาก็แตกกอใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น โอ้อันนี้สวยมากเลย แต่ว่าอันนี้งามกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ขึ้นช่ายนี่ป๊า ต้นสูงต้นใหญ่แท้ งามอย่างขนาดเลยนี่ ไปกินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะหรือไปใส่ยำ ใส่น้ำให้มันเยอะๆ มันแห้ง ปุ๋ยคอกนะถ้าเราลดทุกวันมันถึงจะไม่แห้ง แต่ถ้าลดวันเว้นวันนะมันแห้ง มันโดนแดด งามคัก กระหล่ำก็อยู่ในนั้น อันนี้ไม่สวยละ มีทั้งพริกมีทั้งมะเขือเทศ นี่ไงออกดอกแล้ว ออกดอกใหม่แล้วนี่เริ่มออกดอกอีกแล้ว รถมาทางนี้ให้เสร็จก่อนเนาะ อู้พริกสุกแล้วนี่ โอ้โหมะเขือ นี่ มีลูกหนึ่งกินได้แล้วนั่นนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ คะน้านี่ก็เริ่มงามแล้วนี่ เออคะน้านี่มันอายุยืนเนาะ ตั้งนานแล้วมันก็ยังงามอยู่ มันก็ยังไม่มีดอก อ้าวพริกที่เอามาปลูกยังไม่ได้เอาดินมาใส่อีก เดี๋ยวจะไปเอาดินมาใส่แล้วนี่ เก็บมะเขือก่อน ได้พอซุปเด้อต้นหนึ่งนี่กะ ต้นหนึ่งนี่ก็ได้พอซุปนะขอมะเขือหน่อยเด้อป้าอ้วน ป้าอ้วนจ้าขอมะเขือหน่อยเด้อ ผักชีใบเลื่อยแห้งหมดแล้ว เปิดน้ำเบาๆเดี๋ยวดิน เดี๋ยวดินมันกระเด็น ยังออกดอก ไม่หยุดเนาะ ยังสวยเรื่อยๆ ป่วยเซียน ป่วยเซียน สวยงามมาก ว้าว แตกยอดใหญ่แล้วก็ดอกใหญ่ใบก็ใหญ่ด้วยนะ รดน้ำให้มันเบาๆดอกมะลิเนาะ มันดอกเล็ก เหมือนมะลิบ้านๆเนี่ย แต่อยู่ที่ละที่รอบองค์ปู่นั้นดอกใหญ่นั่นน่ะ ดอกสวยด้วย แต่ตอนนี้มันหายหมดแล้ว หญ้าปกคลุมมันหมดเลย หญ้ามัน หญ้ามันเยอะเปิดน้ำแรงนิดนึงมันน้ำตกเนาะ เสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ฝั่งทางนี้เดี๋ยวอีกฝั่งทางด้านโน้นนะคะ